เอาฮะนี่ขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะพระบารมี คุณพระศรีอริยคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วทั้งสามประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาลทั้งกุศลคุณทาน คุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุ้มจงมากุมมาบังจงมากัง มา เลย หมอลำ ไว้ โอ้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  ลาโน นวลนวล เอ๋ย ก่อนใส่แคบก่อนเด้ออายไส้ใจเย็นๆนะคะบ่ล่ำหลายดอกอนุญาต5 นาที10 นาทีพอเนาะเพื่อเป็นสังเขปนะคะเมื่อนี้ถือว่ามาเอาบุญเอาท่านนำกันกับกองบุญ ทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาในค่ำคืนนี้กันแล้วกันเด้อ เอาละฮะนี่จะว่ามือ10 นิ้วก้มขอกราบคารวะ มือ10 นิ้วก้มขอกราบคารวะ สาธุเด้อคุณละพระนโปโทองค์ลำละได้มาลำลองสนองบุญละคุณพอคิดอันใดก็ให้ได้เห็นแจ้งสองทางไหวไปเมื่อทุกกรรมคุณพระอรหันต์ให้มาปันละเมจาแบ่งคุณความรู้มาดีมาลำสัวเสงกันวาทาให้สามารถเก่งกามีนาสาเลือให้คนสาดอกหรือเด่นเป็นประวัติลำลองเรื่องเลือว่าตลอดลำในบาทยังมีหักยังมีห่านการลำลองแอวปิดจากงานใหญ่เดียวงานหนักยาเสียให้มีผู้เอื้อเฟื้อสู้ซอยงานหลายให้คนละฟังยองยังอาศัยที่ว่าพอใส่ไปลำใส่คนยอง คุณยองลือสร้างสมสื่อให้คนลือแต่จนนำคนให้ตามสิบแม่น้ำสาวแม่น้ำได้ยินฮอดมาหากับคนทำคุณพาตลอดทั้งคู่พร้อมให้มาสู่ลิ้นแนมสอดซองตลอดพี่และน้องไก่ไก่สู่คนผู้อยู่หลังโยกก็ละก็มานั่งฟังก่อนกะยาเป่าเดือร้อนฟังก่อนหัวสีทั้งพระสงฆ์องค์ที่มาสกันย่อนอม ย่อนอมภาวะก่อนลำนี้ไม่ทั้งดีทั้งสัวมันเอาเป็นไอ้เลยผสมเขาใส่กันผสมเขาใส่กัน เอาหานี่มาฟังเด้อเจ้าเท่าแก่เกินสาวมือนี้หมายความมามือนี้มาลำงานศรัทธาเจ้าภาพทุกคนก็ต้องทราบกันอยู่ดีๆมือนี้ขึ้นละเวทีแข่งขันกันอยู่มาฟังเด้อหมู่พี่น้องบองไปมือนี้เราสิเข้าสนามลำชิงสิงอวดมือนี้เด้อละสิเข้าประกวดไปเรียกเป็นหมอดีละผู้ใดสินำหนักไอสั่งเปรียบเด้อแม่เปรียบเด้อแม่เปรียบประดุดประดังสิเลือกใครในหังแล้วแต่พวกคนฟังตัดสินให้แต้มก่อนละผู้ใดสีแจ้งให้คอยเมืองดีๆถ้าก่อนไผที่ละให้มานำอวดอ้างไผลำดีก็สิมีผู้จ้างงานต่อที่หลังไผบ่ดีก็เอาไปฟลาสัทธายาพอมือนี้ก่อนไผนอสิยำบาดลำจังให้พวกเจ้าคอยฟังเด้อมาจักหน่อยพวกหมอลำพวกหมอลำก็สิพากันไปแล้วเอาพอสันมาเอาจนหอดเวลาชั่วโมงกว่าๆสิเห็นดีเห็นสัวรอน้อยคอยดูพวกหมอลำพวกหมอลำก็เรียนมามีคู่แข่งขันวันนี้ในวันนี้ไผบ่ดีคงโอคงโหเด้อจะมาฟังก่อนเด้อจะมาจะมาป้อนเขาใส่กันเด้อจะมาจะมาป้อนเขาใส่กัน โอ้ คือโยใส่เอวดีแท้เนาะหน้าเวทีนี่เนาะ <laughs> มันอารมณ์ค้างเป็นบ่จ้าอารมณ์มันค้างเนาะ บ่ลำหลายดอกยกนิ้วลำหน่อยๆพ่อเป็นสังเขปกับพ่อ เอาไว้ลงให้เบาจังน้อยกว่าอาจารย์หมอแคน ผ่านลงไปกับแม่นยกแรกแหกหมานขึ้นหาสูงลงหาต่ำก็ต้องมีการใบอ่อนยกคู่เพื่อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสานวิชาความรู้ให้ในมือนี้เพิ่นจะบอกว่าเห็นห้อยพ่อให้ก้มดูเห็นห้อยคู่ให้ก้มไหวยกแรกแหกหมานเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเมื่อนี้พี่น้องก็เข้าใจกันนี้แล้วว่าเมื่อนี้เป็นบุญอย่างงานอย่างเนาะเมื่อนี้ก็เป็นบุญ บุญอุปสมบทนะคะของ ทีมงานเจ้าภาพของกองบุญกองบวชในค่ำคืนนี้ก็แล้วกันเนาะขอบคุณแรงแชร์แรงใจด้านหน้าเวทีขอบคุณพี่น้องที่มาฟังหลองฟังลำในมือนี้นะคะขอบคุณสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพเพื่อเป็นเกียรตินะคะ เสียงปรบมือกับทีมงานเจ้าภาพของเราอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันค่ะ วันนี้ กว่าสิเป็นบุญเป็นงานเมิดเงินเป็นหลายหมื่นหลายแสนนะคะเพื่อจะได้ จัดงานงานนี้ขึ้นมาเมื่อนี้ลำดีไก่ว่าลูกกูเด้อแม่เด้อลำบ่ดีไก่ว่าลูกกูหลานกูคือเก่า